สวัสดีครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับนี่มาทันรถออกพอดีเลยเก้าแปดหก
อย่าเดินผ่านไปมาบนชานชาลาที่หนึ่งนะครับขบวนรถจะเคลื่อนตัวออกจากสถานีโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
ออกจากชานชาลาที่หนึ่ง ขนสินค้าลงจากรถเรียบร้อยแล้วครับ มาไม่ทันหัวรถจักรนะฮะโดดลงจากรถเจอแค่นี้ ขนมอเตอร์ไซค์ลงแล้วเพียงเท่านี้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีขบวนรถเก้าแปดหกก็เดินทางออกจากสถานีบางซื่อนะครับ มุ่งหน้าไปสามเสนแล้วก็หัวลำโพงสามเสนไม่น่าจะหยุดลงนะ น่าจะยาวจนถึงหัวลำโพงทีเดียวเลย ผมว่า ผมขับตามดีกว่า ทันไหม ขบวนเก้าแปดหกนะครับตามกันดู รถมาชะลอก่อนจะขึ้นสะพานดำนะครับก่อนจะข้ามไป ตรงนี้ก็จะเป็นเนินนิดนึง ตอนนี้รถออกไปแล้วครับ กำลังจะข้ามสะพานดำแล้วก็ ข้างบนนั้นมีรถไฟฟ้าสายสีแดงจอดรออยู่แหม เจอกันสวยงามพอดีเลย คลิปสั้นๆนะฮะตู้สุดท้ายบพหหนึ่ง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  หนึ่งสี่ตัวเป็นเลขสวยจริงๆรถข้ามสะพานดำไปแล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ไม่ตามไกลนะเพราะว่ามีธุระต้องไปต่อ คลิปนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นสายสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์วิ่งกลับเข้าสถานีบางซื่อ สถานีกลาง นี่คือมุมถนนเทิดดำรินะฮะ โอ้นี่นะเห็นเท่านี้แหละ